นี่ก็มีอาการ นี่ ปลายัง ดึงขึ้นมาก่อน ปลาดุกนะครับ นะฮะขึ้นมานี่ก่อน ดึงก่อนห้ามดุดเนอะ ดึงขึ้นมา <laughs> ได้แหมตวงละ โอ้ปลาดุกนักนะครับหมายนี่ ไม่ใช่ปลาดุกนะครับ นี่ ปลาดุก ได้แหมตวงละ นี่นะครับ งานปลาดุกนะครับ ปลาดุกได้สี่ตัวละนี่ครับ สี่ตัวเนาะ นะ สี่ตัวละ มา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  ไปไปดู ขึ้นมา นี่ได้เห็นตัวละ อันนี้ไซส์ใหญ่หน่อยนี่ นะครับ ผมสลิงตึงเลย นะครับ มาละแต้มที่สองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บป่าก่อนนะครับ ใหญ่อยู่ตัวนี้ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะปามาปักเบ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เอาเบ็ดมาอยู่ที่ประมาณห้าสิบหลังนะครับหมูจะใส่ หมดก่อนนะครับ ใส่ใหม่เดิมนะครับหมูบะหมี่ที่ใส่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับน้ำมันแห้งติ๊กๆนะครับเนาะ นะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแมลงนะครับท่านผู้ชมครับดูโอ้มืดฝนมาละ เดี๋ยวผมขอไปปักเบ็ด ปักเบ็ดก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ นะ เดี๋ยวฝนมันจะตกนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวบึ้นเรามาดูผลงานกันนะครับ เดี๋ยวขอไปปักเบ็ดก่อน ไปไปครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ มืดละ ฝนก็อ้อยมาน้อยๆแล้วนะครับ ตกวันค่ำนะครับวันนี้ตกตกหยุดๆนะครับไปเดี๋ยวไปใช้กันเลยนะครับ มาดูหลังนี้โอ้หลังนี้มีอากาศครับท่านผู้ชมครับ ผมลงไปก่อน นี่ รู้สึกว่าจะเป็นปลากดนะครับ ดึงขึ้นมาก่อน นะครับ มาละตัวแรก นี่ แต้มแรกนะครับ มัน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 นะครับ เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนนะครับมาละตัวแรก หลังนี้ โอ้กันเบ็ด ปลายเบ็ดจมอยู่ในน้ำป่ะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับเนี่ย โอ้โหจะติดก่อนนะครับ เออบัดติดสกรรมนะครับ เนี่ย รุดไปหานะครับ <laughs> ปลายหมูกินนะครับ อันนี้ผมเติมเหยื่อกันนะครับ หลังนี้มีอาการทำแล้วนะครับ เป็นปลากดนะครับ นี่ตัวที่สอง มันมันอยู่นะครับ เออโดนปากว่าโดนตั้งข้างหูนะครับเนี่ย เนาะเก็บแต้มไปก่อนนะครับ สองแต้มละ หลังนี้ดูเหมือนมีอากาศนะครับ ดึงขึ้นมาก่อนนะครับ ไปหวันขี้ยาล่ะ เดี๋ยวกันครับ ดึงขึ้นมา เดี๋ยวกันนะครับท่านผู้ชม ไปติดนี่เหรอล่ะ มาดูต่างแต่ นี่นี่เป็นปลาดุกนะครับดู หวันขี้โคขี้ยา อ่ะตัวที่สาม ติดปากก็นี่ ติดติดปากก็ติดอย่างครับท่านผู้ชมครับ ติด ติดนี่ เออบ่ใช่ติดปากนะครับท่านผู้ชมครับดู ติดเนี่ยติดตั้งข้างมันเนี่ยครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมปักกล้องให้ดู หมานหมานนะครับท่านผู้ชมครับดู ติด ติดตั้งข้างนะครับติดขี้ข้างนี่ โอ้หมานอยู่นะครับ มันโดนปากสักหน่อยหรอ มันถ้าอย่าตีนะครับเนี่ย เนี่ย นะครับท่านผู้ชมครับนี่ติดตั้งข้าง นี่ตัวที่สามใส่ไปก่อน ปลากดผมเอาใส่ในน้ำโป้นะครับ เอาใส่ในนี่มันจังตาย โอ้ติด นะครับท่านผู้ชมครับ ติด ติดตะข้างนี่เลยด้วย เนี่ย ออกมาได้เลยครับ โอ้มันมาอยู่ขอเบ็ดตัวเนี้ย ติดดีเฮ้ยนี่นี่ นี่ ตัวที่สามติดมือแล้วเนี่ย ส่วนปลากดผมเอาไว้ในนี้นี่ ตัวน้อย ตัวปอใหญ่นะสองตัวข้างหน้าครับ นะ ไปเดี๋ยวผมเติมเยอะกันนะครับ หลังนี้มีอากาศเห็นแล้วนะครับ นี่ดู ดู ดูดูกันเบ็ดเหรอ ดู อ่ะเดี๋ยวผมดึงขึ้นมาก่อน ปลายัง ปลายังนี่ ปลา ปลาดุกนะครับโอ้ยลุดลุดลุด ลุดครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันเอายากเนาะ เดี๋ยวก่อน นี่ ท่านผู้ชมครับ ใต้บาทานี่ <laughs> เดี๋ยวก่อนรุดพอดีอ่ะ เดี๋ยวกันนะเออ เดี๋ยวกันนะครับ ได้ก่อนนี่ นี่ ได้ปลาดุกมาเพิ่มตัวละ ตัวที่สี่แล้วนะครับไป ไปดูต่อครับ มันมันอยู่ มาดูหลังนี้นะครับโอ้โห หลังนี้ ปลากันเบ็ดจมอยู่ในน้ำครับผมดึงขึ้นมาก่อน ติดก่อน โอ้ อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวกันนะ ปูว่ากินละ ติดก่อน โอ้ติดอยู่นะครับ ตาย นี่ นี่ครับ ตายละ ได้เห็นตัวแล้วนะครับ บอดนี่ ตายให้แล้ว อ่ะถือว่าได้แต้มอยู่ ไปเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปต่อครับ ดูหลังต่อไปนะครับ หลังนี้เหยื่ออยู่ยังเก่า โอ้หลังนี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 ้ นี่นี่ นี่ มีอาการมีอาการ ดึงขึ้นมาก่อน ป่ายัง นะครับ ดึงขึ้นมา ปลาสะเด็ดนะครับ นี่ปลาสะเด็ดบ้านเฮา สะเด็ดโตก็อ๊บ ตัวใหญ่อยู่ไหน นะครับท่านผู้ชมครับ ไข่มานี่เจ๊กะ ไข่เข้ามาหมูนี่ เนี่ย ปลาสะเด็ด ปลาสะเด็ดกินหวก อ่ะเก็บแต้มไปก่อนนะครับ หลังนี้ปลากินนะครับ นี่ดู ดู ปลายัง ปลาช่อนปลาลิม ปลาลิมนะครับ โอ้ย เออหลุด กำลังจะดึงขึ้นมานะครับท่านผู้ชม ตัวหมอกให้ หลุดเห็นละ อ่ะเดี๋ยว <laughs> ยกจ้าลงไปนะครับ อ่ะเดี๋ยว ผมเติมเหยื่อกันนะครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปนะครับ โอ้มาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ปลากินหลังนี้ปลากิน ดู ดึงขึ้นมาก่อน ไปครับ เป็นปลาดุกเดี๋ยวกันนะครับผมให้มันนิ่งกัน ตาแดงปึ้งลึง ดึงขึ้นมา นี่ เห็นตัวละปลาดุก มัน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  มันมัน เดี๋ยวหลังนี้ติดก่อน หลังหัน หลังหันเดืออยู่ยังเก่าอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บปลาตัวนี้ก่อนนะครับ ฝากติดปลากองก่อน นี่ ปลาดุกมาละปลาดุกนะครับหมายนี่ ติดขนาด ปลาดุกตัวที่สามแล้วนะครับ จะได้ปลาลิมตะกี้ ปลาลิมตะกี้รุดไปเห็นแล้วครับนะ <coughs> โอ้แมงกันนัก เดี๋ยวกันนะครับ ออกยาก อิด <laughs> โอ้ อันนี้ติดแน่นก่อนนะครับ ปลาดุก ไป เดี๋ยว ผมเติมเยอะกันนะครับ มาดูหลังนี้ หลังนี้ก็มีอาการ นี่ ปลายัง ดึงขึ้นมาก่อน เป็นปลาดุกนะครับ เนี่ย เดี๋ยวนะให้มันนิ่งก่อน ดูก็ห้ามรุดเนอะ ดึงขึ้นมานี่ ได้แหมตรงละ โอ้ปลาดุกนักนะครับหมายนี่ นี่ก็ปลาดุกนะครับ ปลากองก่อน นี่ เนี่ย ปลาดุก ได้แหมตรงละ ก่อน นี่นะครับ มันปลาดุกนะครับ ปลาดุกได้สี่ตัวละมันก็ สี่ตัวเนาะ เนี่ย สี่ตัวละ มัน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  ไปไปดูต่อครับ มาดูหลังนี้นะครับ เออ ตายเห็นละ นิ่งน้ำตายเห็นละ เนี่ย ปลาช่อนปลาลิม เอ้ยตัวน้อย ปอก ปลาเด็ดเดียวเนาะ ถือว่าได้แต้มอยู่ไอ้ปลาลิมบอกค่อยโอ๊ตตายนะครับ หลังนี้มีอาการนะครับ ปุ่น ปลายังนะ ฮะ ปลานี่ ปลาปลาลิมกะ ปลาลิมน้อยนะครับ ผมดึงขึ้นมาก่อน หมูจะติดก่อน เออไปหว่านขี้ยาเห็นละ หว่านขี้ยาขี้โคเห็นละ เดี๋ยวกันนะครับ ดึงขึ้นมาก่อนตรงบนไป นี่ แต่เห็นนี่มันตรงละ โอ้มันมันอยู่นะครับ นี่ นี่ ไปกอง ขี้โคขี้ยา ก็ถือว่าได้แต้มอยู่นะครับ ตัวน้อยโอปอยรุดละ นี่ โอ้ได้หลายตัวนะครับรอบนี้ เดี๋ยวผมปิดเยอะกันนะครับ <laughs> อีทขนาดไหน อันนี้ก็บติดนะครับ หลังสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไปสรุป กันที่พักกันดีกว่านะครับ กบห้องครับ ห้องทางใดหมอ หลบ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 อะ ครับปิ๊กมาแล้วนะครับ มามา นับผลงานนะครับ นี่เป็นปลากดน้อย สองตัวโอ้ <laughs> เมียหวก โกนมด หนึ่ง สองเดี๋ยวก็เก็บหวกนะครับ สอง นี่นี่นี่แฮม หลายตัวอยู่โอ้ย เดี๋ยวผม เทใส่ทีเดียวเลยดีกว่านะครับ อุ้ย มันเป็นปลาดุกนะครับอันตราย กลับออกมาอันตรายเนาะ นี่ ได้อยู่ ได้น่าจะประมาณ เจ็ดแปดตัวนะครับ รอบนี้นะครับเดี๋ยวผมดูผมกำกันนะครับท่านผู้ชมครับ ว่าจะไปรอบที่สองก็เนาะ ฝนมันมันอ่อยมันน้อยๆเนี่ย มันแน่ก็ พอสถานการณ์กันนะครับก็แล้วก็มันพูดมาเจ้าเนาะก็ไปเก็บเบ็ดเนาะ นะครับอันนี้ผลงานรอบแรกมันๆอยู่หลายแต้มอยู่เนาะ มันปลาดุกนะดู ปะครับ ไปใจรอบที่สองแฮม รอบนะครับ ดูว่ารอบที่สองที่ป่าจะติด แฮมกี่ตัวนะครับ หลัง นี้เป็นไงครับ เดี๋ยวผมพอกัน เหยื่อมดก่อน เหยื่อเปลืองเปลืองขนาดนะครับ อ่าหมดแล้ว เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ หลังนี้ปลาลินติดนะครับ <coughs> นี่ ดึงขึ้นมานะครับ มาละ ตัวแรกในรอบที่สองนะครับ ใส่หมกให้ ใส่กระชังก่อน มันๆครับรอบที่สอง ตัวแรกนี่ ป่ะดูต่อครับ หลังนี้กันเบ็ดปลายเบ็ดเปี้ยนะครับ นี่ เป็นปลาอย่างเอ้ย โอ้ลุด นะครับท่านผู้ชมครับ ลุดทำละ <coughs> เออ ตัวจันงามอ่ะ <coughs> โอ้แมงนัก เออได้สักคำ เอ๊ะอย่ามาลุดนะครับ น่าจะติดเมินลำไปอี เสียดายนะครับไป ดูหลังต่อไปต่อนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ โอ้ เหนียวไว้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  เหนียวไว้นะครับท่านผู้ชมครับดู เอ๊ ห้ามรุดนะ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ เนี่ย เออตัวกี้รุดไปเห็นนะครับ นี่ ตัวนี้ตัว ตัวไซส์ใหญ่เลยนี่ ดูว้ารุดนะครับท่านผู้ชมครับ เอ๊ะอย่างอันหา นี่ดู ใส่หมองงามเลย ดูตัวใหญ่อยู่ โอ้ถ้าจ้ามหน่อยนี่รุดนะครับท่านผู้ชมครับ เอ๊ะขอเบ็ด ขอเบ็ดนี่อย่ามาหมดอัน เนี่ย รุดนะครับมันไปขอน้อยลงไป ก็ถือว่าได้แต้มอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ไปเดี๋ยวไปดูดูต่อหลังต่อไปต่อนะครับ ครับไปใช้รอบสองปิกมาแล้วนะครับ สรุปรอบนี้ได้ สองแต้มนะครับ ปลารอบนี้ผมพอได้นะครับ รุดไปตวงเนาะ ถ้ารุดก็จะได้สามเนาะ อันนี้ก็ ผลงานรอบแรก รอบแรกก็ถือว่าได้อยู่ รอบสอง ได้สองตัว ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย นี่ หนึ่งแต้ม ตัวนี้ตัวน้อย สองแต้ม นะครับ ถือว่าได้อยู่นะเนาะ ได้พอ ไปทำกับข้าวที่บ้านนะครับ เดี๋ยววันพุธเมื่อเช้าเขาก็ไปเก็บเบ็ดเหมือนกันนะครับว่าจะได้เพิ่มแหมกอนะครับ คืนนี้ก็ ปกติก่อนนะครับ เจอกันพรุ่งเมื่อเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชมครับไป ไป เก็บเบ็ดกันเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้จะได้เพิ่มแหมกอนะครับ หลังนี้เป็นไงครับ ติดก็ ฝนอ่อยมาแล้วนะครับติดนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปต่อนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ปลายเบ็ด จมอยู่ในน้ำบนอ่ะ ติดก็ ติดอยู่นะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เป็นปลาดุกนะครับ มันนิ่งก่อน ดึงขึ้นมาเนี่ยครับเจ้านี้ มาละปลาดุก โอ้ดุดพอดีนี่ตัวแรก เอ๊ะขอเบ็ดนี้บ่ค่อยติดดีนะครับ รุดเห็นละไปเดี๋ยวผมขอเก็บปลากันนะครับ มันมันเต็มแรกไปละ ปลาดุก ดูหลังนี้นะครับ อึ๊บ หลังนี้รุดไปเห็นแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ พอสายเบ็ดแล้วด้วย ริ้วนะครับ น่าจะติดเมินลำไปเนาะ นะ รุดไปเห็นแล้วนะครับดูหลังต่อไปต่อนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ปลายเบ็ดปุ่นอะ อยู่กงมันปุ่นนะครับติดก่อน โอ้ติดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้เดือนนะ ติด ที่ขี้โคขี้ง่ายนะ เหนียวไว้กันป่ะ <laughs> ไอ้คอเบ็ดกดขี้รุดดีเห็นนะครับ เดี๋ยวกันนะครับท่านผู้ชมครับ ผมค่อยๆลากขึ้นมาก่อน เดี๋ยวกันนะครับ ดึงขึ้นมา นี่ได้แหมตวงละ ตัวนี้ไซส์ใหญ่หน่อยนี่ นี่ครับ ดำคือลึงตึงเลย นะครับ มาละแต้มที่สองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บป่าก่อนนะครับ ใหญ่อยู่ตัวนี้ หลังนี้ก็บัดติดสักกำนะครับ นี่ตีอยู่ บัดติด เก็บป่าดูหลังต่อไปต่อนะครับ หลังนี้ป่าติดนะครับ นี่ ป่าในหัวดู เดี๋ยวผมลงไปเอากันนะครับ ดู ก่อน ลงไปเอาก่อน ป่ายัง เออปลาสเด็ดนะครับ ดึงขึ้นมา <laughs> ปลาสเด็ด นี่ ได้แหมตวงแล้วปลาสเด็ดนะครับแต่คืนก็ได้ตัวนะครับ เออไปยีรุดแล้วดอ ข้ามน้อยเดียวผมได้ อ่ะเก็บแต้มไปก่อนนะครับ หลังหันก็บติดนะครับ แล้วก็ หลังทั้งเพศหลังสุดท้ายแล้วนะครับ หลังนี้ติดก็ หลังนี้ก็บติดนะครับ นี่ ไป เก็บเบ็ด ไม่ติด ป่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่พักคุณนะครับ ครับมาสรุปผลงานนะครับ เมื่อเช้านี้ได้สามตัวนะครับ ปลาลิมหนึ่งตัวปลาดุกตวงแล้วก็ปลาสะเด็ดนะครับ ทำตวง แล้วอันนี้เป็นผลงานของตาคืน เนี่ยโอ้ตาย ผลงานของตาคืน เดี๋ยวผมจะ ทอกใส่ด้วยกันเนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองจังพอ ว่าจะได้ จะได้กี่กิโล จะได้นักได้น้อยนะครับ ได้ก็ เทก่อน ลงกันนี่ ดูว่าจะได้ นักได้น้อยนะครับกี่กิโล ปลาลิมนิ่มลงฮะ ลงไป ลงไป อ่ะลงไป หมดละนี่นะครับ ผมเอาที่จังก่อน ดูว่าจะได้สักกี่กิโลนะครับท่านผู้ชมครับ อีกขนาด <laughs> ดึงขึ้นมา ได้ก็ นะครับ เห็นก็ครับท่านผู้ชมครับ ได้อยู่ที่ สองจุดเจ็ดนะครับ หักกระชังนี้กระชังนี้นักประมาณกึ่งโลนะครับท่านผู้ชมครับ ประมาณได้สักสองโลสองโลได้อยู่นะครับสองโลปลายน้อยนะครับนี่ กับผลงาน หมายเก่าเนี่ยนะครับ ถือว่าได้อยู่นะได้ประมาณสิบกว่าตัวเนาะ สองโลปลายนะครับ ถือว่าได้อยู่ครับ ก็ ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับหากชอบคลิปที่ว่าใส่เบ็ดนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ พอได้ไปทำกับข้าวเลยนะครับ